คุณเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับตึกสอบวิสุทธิทัศนะหรือเปล่า ฤดูแห่งการสอบของนักศึกษามาไวกว่าหน้าหนาวประเทศนี้ บอกตามตรงว่าเธอยังรู้สึกไม่พร้อมกับมันสักเท่าไหร่ ไหนจะโปรเจกต์ final ที่ยังทำไม่เสร็จ หนังสือเรียนก็ยังอ่านไม่จบ งานนี้ไม่รอดแน่ยายการ เธอไม่ได้อยากจะแช่งตัวเองให้ติด เอฟ วิชาของอาจารย์วิชัยสุดเฮี้ยบ แต่เขาบอกตามตรง ทุกวันคาบที่เขาเข้าสอน เธอมักจะตกเป็นเป้านิ่งให้เขาโยนคำถามยากใส่เสมอ ทั้งที่เพื่อนหัวกะทิสี่ห้าคนนั่งเรียงแถวหน้ากระดานก็ไม่ยักจะถาม ดันเรียกชื่อของเธอให้ออกมายืนหน้าชั้นตอบเกือบทุกครั้ง เคลียร์คะแนนหน้าหมันไส้ให้กับกลุ่มเด็กเรียนได้เป็นอย่างดี เปิดเทอมมาไม่กี่เดือนก็ถูกงานทับถมจนแทบแย่อยู่แล้ว การ ฉันมารอตั้งแต่แปดโมงแล้วแกหายหัวไปไหนเนี่ย จู่ๆเสียงฝีเท้าดังแว่วมาจากด้านหลัง ไม่ทันให้หญิงสาวหมุนตัวกลับไปมอง ร่างบางในชุดนักศึกษาโถมเข้ามากอดหลังแน่น พลางคล้องต้นคอของเธออย่างกับลูกลิง ฉันได้ยินมาว่าวิชาหลักการตลาดน่ะสอบเก้าโมงเช้านะ ที่ตึกวิสุทธิทัศนะ ตรงหลังต้นกระดังงาโน่น ไม่อยากจะเชื่อเลยแค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกสยองแล้ว เจ้าของชื่อขมวดคิ้ว เธอหมายถึงอะไรอ่ะตึกนั่นมันทำไมเหรอ ตายแล้วข่าวดังขนาดนี้แกยังไม่รู้อีกเหรอฉันเลยอยากจะเป็นลมจริงๆหญิงร่างเล็กในชุดนักศึกษาแกล้งเซแถบไปทางด้านข้างพอเป็นพิธี ก่อนจะหยัดยืนให้เรียบร้อย เมื่อไม่รู้ งั้นคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ในตากลมโตเป็นประกายราวกับหมาป่าห่มหนังแกะ จ้องมาที่เพื่อนสนิทอย่างเธออย่างเจ้าเล่ห์ อดทำให้คนถูกมองรู้สึกร้อนๆหนาวๆไม่ได้ ในไม่ช้า ปากเคลือบลิปกลอสมันวาวจะเปิดเผยเรื่องราวดำมืดที่เคยโด่งดังอยู่ในเว็บบอร์ด ที่เป็นเว็บที่โด่งดังของมหาวิทยาลัยปีที่แล้ว แกไม่รู้เหรอ ที่นั่นของแกเคยเป็นของรุ่นพี่คณะเราที่โดดตึกตายเมื่อปีที่แล้วไง ที่เธอรู้ก็เพราะว่าตอนอาจารย์ประกาศหมายเลขในกลุ่ม ทุกคนเอาความโชคร้ายของการดาไปพูดข้างนอกต่างๆนานา นอกจากเพื่อนรักจะดวงซวยแล้ว ก็น่าจะมีดวงสมพงษ์กับหมายเลขเจ็ดอีกด้วย เนื่องจากโต๊ะดังกล่าว ถ้านับจากแถวตอนลึกจะอยู่ลำดับที่เจ็ดติดริมหน้าต่าง อีหนำซ้ำยังอยู่ในห้องเจ็ดศูนย์เจ็ด บนชั้นเจ็ดของตึกวิสุทธิทัศนะที่ไม่ได้บริสุทธิ์อย่างชื่อ เรื่องราวน่ากลัวมักจะเกิดขึ้นที่นั่นเสมอ แม้ว่าพวกเธอจะเพิ่งเข้ามาเป็นนักศึกษาได้เพียงไม่กี่ปี แต่กลิ่นอายเย็นเยือกของบริเวณแถวนั้น กลับแผ่ซ่านออกมาจนทำให้ไม่มีนักศึกษาคนไหนกล้าย่างกลายไปแถวนั้นถ้าไม่จำเป็น แต่เดิมมันเคยเป็นตึกเก่าของคณะบัญชี ทว่าไม่รู้เพราะเหตุใด คืนหนึ่งกลับมีหญิงสาวผมเผ้ารุงรังปีนขึ้นไปอยู่ระเบียงที่ยื่นออกมาของชั้นเจ็ด ก่อนจะกระโดดลงมา ภายหลังการสืบค้นจึงพบว่าเจ้าของศพคือรุ่นพี่ปีสี่ของคณะพวกเธอ เธอได้คิดสั้นประชดคนรักที่ทิ้งไปพบรักกับสาวคณะอื่น ต่อให้ผู้คนอยากจะประณามชายหนุ่มเจ้าชู้คนนั้นที่กล้านอกใจมานานแล้ว เรื่องของผู้อื่นก็ใช่กงการอะไรของคนอื่น พอผ่านไปไม่กี่เดือน ในไม่ช้าข่าวเช้าที่เกิดขึ้น ก็ถูกกลบและลบเลือนหายไปราวกับเป็นเพียงฝันหนึ่งตื่น ด้วยอำนาจของเงินตรา ตำนานจึงกลายเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็กปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เท่านั้น ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนฟังแล้วว่าจะมีวิจารณญาณแค่ไหน คนก็ตายไปแล้ว การปิดปรับปรุงชั่วคราวก็เป็นเพียงข้ออ้างไร้ราคาเท่านั้น น่าแปลกใจที่ข่าวดังขนาดนี้ ไงการดาจึงไม่รู้ได้ อีกทั้งยังทำหน้าเฉยชายิ่งกว่ารูปปั้น และมองกลับมาที่เธอ ประหนึ่งคำพูดที่เอ่ยออกมานั้นเป็นเพียงเรื่องดินฟ้าอากาศเท่านั้น ไม่เอาน่า อย่ามาแกล้งหลอกฉันเสียยากเลย ในที่สุดเพื่อนรักก็เปิดปากโต้แย้ง ไม่รอให้เธอขู่ต่อ ร่างดังกล่าวกลับกระชับกระเป๋าผ้า และเดินลิ่วตรงไปยังตึกสอบ ยายการ หน่อย ระวังขึ้นไปคนเดียวแล้วเจอดีนะยะ ขอให้เจอจริงๆเถอะ จะได้ให้ช่วยบอกข้อสอบ การดากรอกตา เหนื่อยหน่ายกับความไร้สาระของเพื่อนเกลออย่างปิดไม่มิด โชคดีที่โถงใต้ตึกยังโล่งอยู่ นักศึกษาส่วนใหญ่คงกำลังเก็บตัวท่องหนังสือกันอย่างขมักเขม้น เธอเองก็ควรจะทำอย่างนั้นเช่นกัน จะได้ไม่ต้องลำบากมาลงซ่อมช่วงปิดเทอมอีก ตรงกลางของอาคารมีบันไดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ก่อนที่มันจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งเพื่อแยกทางขึ้นและลง ผนังถูกทาด้วยสีขาวสะอาดตา ทำให้ดูไม่ออกเลยว่า ครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้ เคยเต็มไปด้วยเรื่องราวน่ากลัวที่เขย่าวขวัญ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานับไม่ถ้วน ฝ่ามือเล็กไล้ตามราวเหล็กเงาวับ แต่ยังคงมีร่องรอยของนิ้วมือและฝุ่นบางจับอยู่ ชั่วขณะนั้นเอง เสียงวิ่งตึกตักบนชั้นสองดังขึ้นมาจากทางฝั่งขวา ผ่านให้เธอรีบเงยหน้าขึ้นมา จนแล้วจนรอด เจ้าของเสียงกลับไม่ปรากฏตัวออกมาเสียที ยังมีใครกล้ามาวิ่งเล่นบนตึกสอบอีกงั้นเหรอ มันดังขึ้นราวกับเข้ามาใกล้ในระยะสองร้อยเมตร ก่อนจะย้อนกลับไปใหม่ ถ้าลองจินตนาการตามดู เหมือนว่าคนปริศนาผู้นั้นจะวิ่งวนอยู่แค่บริเวณหน้าห้องพิมพ์ดีด แต่เพราะว่าส่วนตัวเธอไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางอยู่แล้ว จึงไม่ได้หวาดหวั่นอะไรนัก ยังคงไต่บันไดขึ้นไปจนถึงชั้นที่เจ็ด ก้าวซ้ายก้าวขวา สายตามองตรงไปยังลำแสงที่สาดส่องออกมาจากหน้าต่าง ตรงที่เป็นบริเวณชั้นพัก ให้ความรู้สึกสงบนิ่งเหมือนกับหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่ง มันคงจะดีถ้าที่แห่งนี้ไม่ได้มีคนตาย และทันใดนั้น หางตาขวาของการดากระตุกถี่อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ลมหายใจของเธอขาดช่วงเล็กน้อย ด้วยความตกใจที่เมื่อพ้นขั้นสุดท้ายขึ้นมา แล้วพบกับนักศึกษาสาวผมยาวปรกหน้า นั่งก้มกอดเข่าคุดคู้อยู่บนพื้นประจันหน้ากับทางขึ้น การดาหยุดยืนไม่กล้าก้าวต่อทันที ภาพของฉากโด่งดังในหนังสือผีสมัยก่อนผุดขึ้นมาในหัวราวกับดอกเห็ด แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน เจอผีกลางวันแสกๆเนี่ยนะ ขอโทษนะคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า การดารวบรวมความกล้าที่จะเดินเข้าไปถามไถ่อีกฝ่ายอย่างห่วงใย ตามแบบฉบับพลเมืองดีเด่น ร่างตรงหน้ายังคงเมินเฉย พลางโยกตัวเล็กน้อย การเคลื่อนไหวยังเชื่องช้า เคลื่อนมาข้างหน้าก่อนจะเอนตัวไปข้างหลัง ล้วนอยู่ในสายตาของผู้มาใหม่ทั้งสิ้น ประหนึ่งกับกำลังกล่อมให้ตัวเองหายหวาดกลัว หรือไม่ก็กำลังเล่นอะไรสักอย่างอยู่ โดยไม่สนใจว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ขนทั่วร่างของเธอลุกชันไปหมดแล้ว ไอเย็นปริศนาไหลบ่ากลืนกินตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของหญิงสาว จนไม่ให้กระดุกกระดิกไปไหน ทำได้แต่จับจ้องไปยังร่างตรงหน้าตาไม่กระพริบ กว่าจะรู้สึกตัวอีกที ในตาแดงก่ำคู่หนึ่งพลันปรากฏออกมาจากระหว่างเส้นผมยาวสลวย จ้องเขม็งมาที่เธอ สาดประกายอาฆาตแค้นอย่างที่ไม่เคยได้พบเห็นที่ไหน ก่อนที่เธอจะถูกปลุกให้ตื่นจากภวังค์ที่ถูกควบคุมอยู่ ด้วยฝ่ามือหนาของใครบางคน เธอเป็นอะไรหรือเปล่า จู่ๆก็ยืนมองกำแพงอยู่ตั้งนาน เครียดอะเด ชายหนุ่มร่างสูงผิวสีทองแดงฉีกยิ้มกว้าง ทำให้กันดาอดหน้าม้านกับท่าทางแปลกประหลาดของตัวเองไม่ได้ ทางนั้นไม่ใช่คนอื่นไกล แม้จะไม่สนิทกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนรับน้อง เธอได้รับความช่วยเหลือจากอีกฝ่ายให้พ้นจากการรังแกจากรุ่นพี่ผู้ชายขี้หลี ที่จ้องจะแตะอังสาวๆด้วยการออกหน้ารับโทษแทนเสมอ จนบางครั้งการกระทำของเขาพาให้หัวใจของเธอหวั่นไหวไปด้วย ทว่าหลังจากเข้าเรียน แทนที่พวกเธอจะได้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้ กลับได้รู้ข่าวจากเพื่อนรักว่าฝ่ายชายมีแฟนอยู่แล้ว แถมยังคบกันตั้งแต่เรียนมัธยมปลายอีกต่างหาก อ่ะ อืม รู้ว่ากังวลแหละ แต่วันหลังอย่าขึ้นมาบนนี้คนเดียวรู้ไหม ว่าพลางเก็บมือกลับเข้าไปข้างลำตัวอย่างสำรวม แล้วอย่าลืมอ่านกฎในข้อสอบที่อาจารย์ส่งมาในกลุ่มด้วยล่ะ ไปแล้วนะ การดาไม่รู้เลยว่าสายตาที่ตนมองเพื่อนร่วมคณะนั้นเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์เพียงใด กว่าจะสามารถฝืนดึงสายตากลับมาได้ก็ไม่ง่ายเลย แมวหน้าเอากฎออกมาอ่านดีกว่า คิดได้เช่นนั้นหญิงสาวจึงค่อยหยิบสมาร์ทโฟนเคสสีชมพูหวานออกมาบ้าง นิ้วเรียวจิ้มเข้าไปในแอปสีเขียวยอดฮิต พลางไล่สายตาดูข้อความล่าสุดในโน้ตกลุ่ม ทันทีที่หน้าต่างใหม่โผล่ขึ้นมา เธอก็ได้พบกับตัวอักษรแน่นขนาดเรียงกันเป็นหน้ากระดาน พร้อมกับกฎสิบข้อที่นักศึกษาทุกคนล้วนจำเป็นต้องปฏิบัติตาม เมื่อจะสอบในตึกวิสุทธิทัศนะ แต่ทำไมต้องเน้นว่าเป็นชั้นเจ็ดด้วยนะ ช่างเถอะ กฎนี้ใช่ว่าเพิ่งมาตั้งแต่เมื่อวานเสียเมื่อไหร่ ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ต้องทำสืบต่อกันมา และมีผลต่อการสอบของเธอ การดาจึงไม่คิดให้ฟุ้งซ่าน ไล่สายตาอ่านข้ามคำบ่นของอาจารย์ประจำวิชาไป เพื่อไปอ่านยังกฎระเบียบด้านล่างทันที กฎข้อที่หนึ่ง ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่ามาจากพวกรุ่นพี่มาบ้างแล้ว ใครก็ตามที่คิดว่ามันเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กแล้วก็ ฉันขอเตือนไว้ตรงนี้เลยว่า การที่พวกเธอไม่พบ หรือประสบเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง ฉะนั้นอย่าริอาจคิดลองดีเป็นอันขาด กฎข้อที่สอง หากไม่มีเหตุจำเป็น ห้ามให้นักศึกษาคนใดขึ้นมาบนตึกก่อนเวลาสอบ เพราะเคยมีหนึ่งในรุ่นพี่ของพวกเธอวางแผนจะนัดเพื่อนมาอ่านทบทวนหน้าห้องสอบ แต่เนื่องจากตนมาถึงก่อนเวลา จึงถือวิสาสะขึ้นมารอก่อน สุดท้ายพอถึงเวลาสอบ กลับไร้วี่แววของเด็กคนนั้น บางก็ว่าอีกฝ่ายโดดสอบ หรือไม่ก็คงมีเรื่องด่วนที่ต้องรีบกลับไปก่อน ความจริงจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีใครพบเห็นนักศึกษาคนนั้นอีกเลย กฎข้อที่สาม หมายเลขประจำที่นั่งได้ถูกส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้ว นักศึกษาทุกคนโปรดเช็คที่นั่งของตัวเองให้ดี โดยเฉพาะผู้ที่นั่งอยู่แถวเจ็ดสามารถสวมเสื้อกันหนาวเข้าห้องได้ ถึงแม้แอร์ของตึกนี้จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แต่พอหลังจากสอบเสร็จ ก็มักจะมีเด็กมาร้องเรียนเรื่องอุณหภูมิที่ลดต่ำจนเกือบทำให้มือของพวกเขาแข็ง จับปากกาไม่อยู่ เขียนคำตอบไม่ออกอยู่เรื่อย กฎข้อที่สี่ ผู้ใดทำการทุจริตภายในห้องสอบ จำเป็นต้องถูกลงโทษ ซึ่งทุกคนล้วนต้องรู้กันอย่างดีมาตั้งแต่เรียนในโรงเรียนอยู่แล้ว ที่ต่างออกไปคงเป็นเรื่องเล่าที่ลือกันหนาหูเมื่อสองปีที่แล้ว ถึงเรื่องนักศึกษาชายคนหนึ่ง ที่พบหญิงสาวห้อยหัวลงมาจากเพดานทุกครั้งที่เขาหันซ้ายหันขวาไปมองโต๊ะอื่น ถ้าไม่จำเป็น ฉันก็อยากให้ทุกคนโปรดสำรวมมารยาท และตั้งใจทำข้อสอบของตนให้ดี จะได้ไม่เจอกับเรื่องราวน่ากลัวอย่างนั้น กฎข้อที่ห้า หากนักศึกษาคนใดต้องการเข้าห้องน้ำในระหว่างการสอบ จำเป็นต้องรีบขออนุญาตอาจารย์คุมสอบ และไม่ลืมเคาะโต๊ะที่นั่งอยู่สามครั้งเพื่อแจ้งให้เจ้าที่รู้ว่าตนออกไปชั่วคราว ตอนขากลับมานั่งต่อจะได้ไม่เกิดปัญหาโต๊ะหายไป แล้วจึงจำเป็นต้องนั่งทำข้อสอบบนพื้นหน้าห้องแทน กฎข้อที่หก มีอยู่ปีหนึ่งที่ข่าวลือประหลาดดังบนเว็บบอร์ดมหาวิทยาลัย กล่าวถึงเรื่องของภายในตึกวิสุทธิทัศนะชั้นเจ็ด ถ้าลองได้เขียนคำขอลงบนโต๊ะ ไม่มีผู้ใดรู้ว่าใครเป็นคนสร้างเรื่องราวดังกล่าวขึ้นมา เพราะส่วนใหญ่เจ้าของเรื่องมักจะมีอันเป็นไป หรือพักการเรียนอย่างไม่มีกำหนด เจ้าของกระทู้จึงมักจะถูกเขียนโดยเพื่อนสนิท หรือคนรู้จักของผู้กระทำแทน กฎข้อที่เจ็ด เวลาของการสอบในวิชานี้คือ เก้าสิบ นาที แนะนำให้เลือกทำข้อที่ง่ายก่อน จะได้ไม่เสียเวลากับคำถามเชิงอภิปราย แต่ห้ามส่งกระดาษเปล่าเด็ดขาด เพราะเคยมีนักศึกษาจากคณะอื่นที่มาสอบที่ห้องนี้แล้วพบว่า ข้อสอบของตนเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนหน้าตาประหลาด พร้อมกับคราบเลือดเปื้อเปื้อนเป็นด่างดวง ทำเอาอาจารย์ผู้คุมสอบโกรธจนควันออกหู ถึงขนาดร้องเรียนกับอาจารย์ประจำวิชาให้ปรับอีกฝ่ายตกในทันที เนื่องจากเล่นสนุกไม่เข้าท่า ทั้งที่ในความเป็นจริงนั้น กลับไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดได้เลยว่าผู้ใดเป็นคนทำ กฎข้อที่แปด อ่านมาถึงตรงนี้ เริ่มคิดอยากจะฝ่าฝืนกฎอยู่ไหมล่ะ ฉันพนันได้เลยว่า หนึ่งในพวกเธอที่ได้ฝ่าฝืนข้อใดข้อหนึ่งนี้มาแล้ว แต่ถ้ายังอยู่รอดครบสามสิบสอง ฉันก็ขอให้อยู่รอดจนสอบเสร็จ เพราะช่วงส่งกระดาษคำตอบจะเป็นเวลาที่เธอจะต้องระวังมากที่สุด ถ้าได้ยินเสียงแหลมเรียกปริศนาถามข้างหูว่า ข้อสอบนั้นเป็นยังไงบ้าง ให้รีบยื่นกระดาษข้อสอบให้ผู้คุมสอบ และเดินออกจากห้องไปโดยไม่ต้องตอบอะไร ไม่จำเป็นก็อย่าหันหลังกลับมา เพราะสิ่งที่พวกเธอเห็นจะไม่ใช่ห้องสอบอย่างที่ควรจะเป็น บางคนจิตอ่อนก็อาจจะกลับไปนอนซมไข้จับหลายวันเลยก็มี กฎข้อที่เก้า กฎข้างต้นจะเกี่ยวข้องกับการสอบโดยตรง แต่ข้อนี้จะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆ ที่ฉันรวบรวมมาจากพวกรุ่นพี่ของเธอ หลังออกมาจากอาคาร โปรดอย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด นอกเสียจากจะเดินออกมาไกลประมาณห้าร้อยเมตรเป็นต้นไป หรือว่ามีต้นไม้ใหญ่บดบังทัศนวิสัยเอาไว้ครึ่งหนึ่ง มิเช่นนั้นเธออาจจะเห็นร่างของหญิงสาวชุ่มโชกไปด้วยเลือดกำลังฉีกยิ้มอยู่บนระเบียงชั้นเจ็ด ก่อนทำท่าจะกระโดดลงมา กฎข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนี้ฉันจะไม่ขออะไรมาก เพียงแค่อวยพรให้พวกเธอสอบผ่านทุกข้อ และออกมาอย่างปลอดภัยจากอาคารดังกล่าว โดยไม่พบกับอันตรายใดๆ คะแนนสอบจะออกหลังจากอาทิตย์สุดท้ายของการสอบผ่านพ้นไป ผู้ที่คะแนนไม่ถึงเกณฑ์จำเป็นต้องกลับมานั่งสอบที่อาคารวิสุทธิทัศนะชั้นเจ็ดเท่านั้น การดาช้อนสายตากลับมายังที่ความว่างเปล่าตรงหน้า ภายในสมองตอนนี้นอกจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสอบแล้ว ยังมีกฎสิบข้อบ้าบอนี้อีก ที่ทำให้เธอไม่สามารถทำใจสงบลงได้เลย เพราะแท้จริงแล้วเธอได้ทำผิดกฎข้อแรกไปโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เธอจะต้องพบเจอกับ นักศึกษาคนนั้นน่ะเข้าห้องสอบมาได้แล้ว เสียงอาจารย์วัยกลางคนดังแหวกอากาศมา ก่อนที่จะหมุนตัวกลับเข้าไปเพื่อเช็คชื่อของผู้เข้าสอบคนอื่นต่อ หญิงสาวส่ายหน้าเพื่อสะบัดความคิดไร้สาระออก เอานะก็เป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นเอง เธอไม่เชื่อหรอกว่าผีจะออกมาหลอกกลางวันแสกๆ ถ้าเป็นแบบนั้น การที่อาจารย์จงใจให้คณะของเธอมาสอบในที่แห่งนี้ ก็คงไม่ต่างจากการโยนผู้บริสุทธิ์ลงไปในหุบเหวลึก ดำมืดไร้ก้นบึ้งเลยสักนิด หากเกิดอะไรขึ้นกับนักศึกษาเหล่านั้นจริง ตึกนี้คงไม่หลงเหลืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้ การดาเดินยื่นบัตรให้อาจารย์ดู ก่อนจะก้าวเข้าไปนั่งประจำที่ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ประตูห้องจึงถูกปิดลง เป็นสัญญาณให้กับความเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง จู่ๆสายตาของเธอกลับไปสะดุดเข้ากับรอยบากบางอย่างบนโต๊ะเลคเชอร์ที่ทำจากพลาสติก ฝ่ามือเรียวค่อยๆเลื่อนกระดาษข้อสอบออกเล็กน้อย เผยให้เห็นตัวอักษรที่ประกอบจนเป็นข้อความขนาดใหญ่ คล้ายกับถูกสลักด้วยของมีคมบางอย่าง ไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ของมัน นอกจากเธอ อยากสอบผ่านไหมล่ะ เรื่อง เงาหญิงสาวในกระจก สวัสดีครับ ทุกคนคงไม่เคยเห็นโพสต์ของผมมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ลงในโลกออนไลน์แบบนี้ ตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องที่ผมจะมาเล่าต่อไปนี้ ก่อนอื่นเลย ผมขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว ช่วงหน้าร้อนกลางเดือนเมษายน บริษัทของผมได้เข้าร่วมกับองค์กรด้านการกุศล เลยทำให้พวกเราจำเป็นต้องคิดโปรเจกต์ในการรณรงค์ ให้คนหันมาสนใจโครงการช่วยเหลือหมู่บ้านในที่ห่างไกล ผมจำได้แม่นเลย กว่าจะรวบรวมไอเดียบีฟฝ่ายอาร์ต ไหนจะค่าใช้จ่ายยิบย่อยอีก ทำเอาทุกคนในทีมหัวหมุนไปหมดเลย แถมรถส่วนตัวของผมก็อยู่ที่ศูนย์กำลังซ่อมอยู่ เลยทำให้การเดินทางไปกลับยากลำบากกว่าเดิม ระยะทางจากบ้านไปบริษัทนั้นใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าวันดีคืนดีไม่ทันรถสายประจำ ผมก็จะเลทเข้าไปอีก ทุกอย่างดำเนินไปอย่างนั้น จนกระทั่งมีอยู่เย็นวันหนึ่ง ที่ผมต้องกลับเย็นกว่าคนอื่น เนื่องจากเพิ่งนึกออกว่าลืมกุญแจบ้านไว้ที่ลิ้นชักใต้โต๊ะทำงาน เลยต้องเรียกแท็กซี่วนรถกลับไปเอา ตอนนั้นฟ้ามืดแล้ว เวลาประมาณสองทุ่มกว่าเห็นจะได้ โชคดีที่ห้องยังเปิดอยู่ ผมถูกแม่บ้านประจำบ่นจนหูชาว่าไร้ความรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้ มานั่งคิดตอนนี้ ป้าแกก็พูดถูกนั่นแหละ ไม่งั้นหลังจากนั้น ผมก็คงไม่เจอกับเรื่องราวแปลกประหลาดหรอก หลังจากเช็คความเรียบร้อยรอบที่ร้าน ผมนึกคิดได้ว่าดึกแล้วต้องเรียกแท็กซี่กลับ เพราะรถเมล์คงไม่วิ่งแล้ว ทว่าก้าวเท้าออกจากตึกบริษัท ก็พบกับรถเมล์สายเดิมจอดรอผู้โดยสารอยู่ตรงป้ายพอดี ลักษณะภายนอกของรถเหมือนปกติทุกอย่าง เว้นแต่ด้านในว่างเปล่า มีเพียงคนขับรถนั่งหน้าตึงอยู่หลังพวงมาลัย ผมไม่คิดอะไรมาก เลยขึ้นไปก่อนที่ประตูรถจะปิดไล่หลัง ที่นั่งประจำของผมอยู่แถวสามริมหน้าต่างด้านขวา แต่บริเวณเบาะกลับมีกระเป๋าหิ้วสีดำของใครบางคนถูกทิ้งเอาไว้ มันแปลกประหลาดมาก จู่ๆคำถามในหัวผมก็ผุดขึ้น ของกระเป๋ารถเมล์หรือเปล่าวะ แต่ตอนขึ้นมาผมไม่เห็นมีใครเดินมาเก็บเงินเลยสักคน มีแค่ผมกับคนขับเท่านั้น ช่างมัน ผมเปลี่ยนที่นั่งไปอยู่อีกฝั่งริมทางเดินของแถวเดียวกัน ก่อนจะก้มหน้าเล่นมือถือไปเรื่อยๆ ภายในใจคิดถึงอาหารเย็นว่าจะทำอะไรกินดี ทันใดนั้นเอง อากาศภายในรถกลับเย็นเยือกขึ้นมาอย่างไร้ที่มา จนขนทั่วร่างลุกสู้อย่างพร้อมเพรียง ทั้งที่เป็นรถเมล์ธรรมดา และยังเป็นหน้าร้อนอีกด้วย ตอนกลางคืนก็ไม่น่าจะหนาวขนาดนี้นะ และแล้วผมก็เห็นเงาวูบไหวบางอย่างบริเวณหางตาขวา หันไปมองก็พบกับเงาดำของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงเบาะที่มีกระเป๋าวางอยู่สะท้อนบนนั้น ผมไม่รู้ว่าเธอขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นป้ายก่อนหน้า ถึงหน้าห้างเมื่อกี้ หรือตรงหน้าธนาคาร มันแปลกเกินไปแล้ว เส้นผมของเธอยาวถึงกลางหลัง มองตรงไปข้างหน้านิ่งๆ ไม่เห็นสีหน้าหรือรูปลักษณ์ได้ชัดเจน พลอยทำให้ผมนึกถึงหนังผีญี่ปุ่นสมัยก่อน ที่ผมนั้นเคยเปิดดูกับเพื่อนที่มหาวิทยาลัย สุดท้ายมันเป็นเพียงภาพลวงตาที่คนสร้างคิดขึ้นมาเท่านั้น คิดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ผมเปิดเกมตีป้อมชื่อดังมาเล่นสองสามตา ระหว่างช่วงคูลดาวน์เพื่อเกิดใหม่นั้น ผมแอบเงยหน้าหันไปมองตรงนั้นเล็กน้อย ก่อนจะเกือบทำมือถือตกพื้น เมื่อพบว่าผมไม่ได้ตาฝาด เพราะร่างของหญิงสาวปริศนาเลื่อนเข้ามานั่งเบาะติดกับทางเดิน พลางหันมาส่งยิ้มให้ผมเล็กน้อย ในตาของเธอขาวโพลนจนมองไม่เห็นลูกตาดำ รอยยิ้มฉีกกว้างเกือบถึงใบหู แลดูน่าขยะแขยง คนปกติไม่ควรมีสีหน้าแบบนั้นได้ กว่าจะรู้สึกตัวอีกที ผมก็สลบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีก็ถูกลุงคนขับนั้นบอกให้ผมรีบลงจากรถ และบอกว่าตอนนี้สุดสายแล้ว เลยออกไปเรียกรถแท็กซี่กลับบ้าน จริงๆเรื่องราวควรจะมีเพียงเท่านั้น แต่ว่าผมกลับยังเห็นภาพใบหน้าของอีกฝ่ายอยู่ในฝันเสมอ หลายคืนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อท่วมตัว หายใจไม่ทั่วท้อง กว่าจะได้นอนก็ต้องไปหาหมอให้จ่ายยานอนหลับ จนถึงตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ที่ทำให้เธอนั้นยังตามหลอกหลอนผมไม่เลิก หากใครพอมีวิธีแก้ไขหรือช่วยเหลือ ช่วยทักมาหลังไมค์บอกผมด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้า ข้อความจาก Evil Baby สิบสี่ น่ากลัว เสียใจด้วยนะพ่อหนุ่ม ไม่แน่ว่าผีสาวตนนั้นอาจจะกำลังหลงรักนายไปแล้วก็ได้อะ ข้อความจากหัวกะโหลกสุดแซ่บ ผมคิดว่าคุณควรจะไปหานักบวชนะ เพื่อให้ทำพิธีหรือสะเดาะเคราะห์อะไรสักหน่อย เผื่อเรื่องร้ายๆจะได้หายไป ข้อความจาก หนึ่งสี่ห้าหกสามสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เพื่อนยาก แกโชคร้ายเกินไปแล้ว ข้อความจาก Demon is here อ่านยังไงก็ดูเป็นเรื่องแต่งอยู่ดีอ่ะ ข้อความจากวิญญาณของท่านชายสาม เฮ้ย ไอ้เม้นบนน่ะ เดี๋ยวโดน จี เอ็ม เตะเข้าหาก่อกวนหรอก กฎหลักของที่นี่คือการให้เคารพผู้อ่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม อย่าทำคนอื่นเขาเสียบรรยากาศนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้แก่เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะโอ้โหเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎก็น่ากลัวนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปสอบในอาคารแห่งนั้นเนี่ยแล้วเจอกฎแล้วยังต้องมาเจอเหตุการณ์ประหลาดๆข้อความบนโต๊ะอีกเนี่ยผมว่าเราก็คงจะไม่ต่างอะไรกับตัวละครตัวนี้หรอกนะครับผมแล้วก็เรื่องที่สองขึ้นบนรถเมล์ แล้วเจอใครก็ไม่รู้มานั่งข้างๆถ้าเป็นเราจริงๆเนี่ย ผมคงจะกระโดดออกจากรถเมล์ณตอนนั้นไปเลยแล้วค่อยไปวัดเอาดาบหน้ากันแล้วกันและเพื่อนๆล่ะฮะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสองเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่า อาคเนีย ดอท เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ